กราบสวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ที่ยังคงไม่หายไปไหน ช่องของเราไม่ได้หายไปไหนครับ ก็คือช่วงหลังปีใหม่ชนสงกรานต์เป็นต้นมาครับ เอ่อ เรื่องของงานแล้วก็สภาพอากาศไม่ค่อยเป็นใจในการท่องเที่ยวเท่าไหร่ ก็เลยเว้นมานานหน่อย สำหรับทริปนี้เราเพิ่งไปไอ้นี้น้ำตกเต่าดำมาครับ ซึ่งปัจจุบันปิดการท่องเที่ยวอยู่นะครับ เพื่อบำรุงรักษาเส้นทางและก็รักษาระบบนิเวศ เป็นเวลา สอง เดือนครับ ตั้งแต่ หนึ่ง สิงหาคม ยัน สามสิบ กันยายนครับ สองห้าหกเจ็ด ส่วนทางเราไปทันก่อนปิดประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ครับ ก็คือน่าจะเป็นชุดท้ายๆพอดีให้เปิดแมปมาที่อุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้าครับ Chang Wat Kamphaeng Phe J เดี๋ยวมาเราก็จะเจอด่านลงทะเบียนทางเข้าเป็นด่านแรกเลยครับ
กางเต็นท์ครับ อันนี้สามคน
แล้วพอขับเข้าไปประมาณ หนึ่ง กิโลครับ ก็จะเป็นด่านคัดกรองว่าจะเข้าพักแรมกี่คืน แล้วพักที่คลองวังเจ้า หรือว่าน้ำตกเต่าดำครับ หรือจุดบริการนักท่องเที่ยวครับ มีห้องน้ำมีสัญญาณโทรศัพท์ ห้าจี ครับ ตรงนี้จะเป็นจุดกางเต็นท์ของคลองวังเจ้าดูจากป้ายแล้วน้ำตกเต่าดำ สามสิบสี่ กิโลครับ ไปดูกันเลยว่าเราจะต้องผ่านเส้นทางแบบไหนกันบ้าง ช่วงต้นๆเนี่ยครับ เห็นเป็นทางลาดยางทางดำครับ เดี๋ยวลองไปดูว่ามันจะมีทางดำสักกี่กิโลกันครับ ขับๆมาก็จะเห็นได้ว่าเป็นทางดำนะครับ ช่วงต้นๆ แล้วก็ทางค่อนข้างแคบนิดนึง รถจะสวนยาก ตอนขับเจอโค้งมุมอับนะครับ ต้องบีบแตรให้สัญญาณหน่อยเผื่อมีรถสวนมา แล้วก็สังเกตจะมีทีมงานเริ่มมาปรับปรุงทัศนียภาพแล้วครับ ไม่แน่ใจว่าปรับก่อนจะปิดปรับปรุงยาว หรือว่าเขาปรับอยู่ตลอดทั้งปีนะครับ แล้วพอมาอีกนิดนึงเราก็สุดทางดำแล้ว จะเจอสะพานตรงนี้ที่ทำเป็นสะพานถาวร แล้วก็เป็นทางดินแดงยาวๆครับ ปรับเรียบแล้ว แล้วก็มีบางส่วนที่เป็นร่องปูนที่เทไว้ซ้ายขวาครับ ไม่ได้เทแบบเต็มเลนนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ทางดำที่ผ่านมาไม่ได้จดระยะทางที่ชัดเจนไว้ แต่คร่าวๆก็อยู่ประมาณ ห้าถึงหก กิโลครับทางดำ หลังจากนั้นจะเป็นทางดินแดง จนถึง หมู่บ้านแล้วก็จะมีผ่านป่าข้าวโพดครับเดี๋ยวเข้าไปข้างในจะมีหมู่บ้านที่แบบใหญ่มากเป็นระดับตำบลเลยอยู่ข้างในตอนแรกผมก็เข้าใจว่ามันเป็นป่าตลอดทางครับพอมาครั้งแรกเนี่ยก็เลยรู้ว่ามันเป็นผ่านป่าไร่ข้าวโพดด้วยชาวบ้านด้วยแล้วก็มีหมู่บ้านใหญ่ๆหมู่บ้านหนึ่งอยู่ข้างใน
ก็ใหญ่โต
ช่วงที่มีบ้านชาวบ้านนะครับถึงแม้จะเทปูนไว้ครับแต่ก็จะมีความชันแล้วก็มีโค้งบิดตัวบางจุดแล้วก็มีความแคบของถนนครับแล้วฝนมันตกตลอดรวมถึงโคลน ที่รถเกษตรกรแล้วก็รถนักท่องเที่ยววิ่งเนี่ยมันเคลือบ ตัวปูนนะครับอยู่ตลอดแล้วมันก็เฉอะแฉะครับ มันทำให้มีโอกาสลื่นอันตรายอยู่พอสมควร
สรุป
นะครับพอเข้ามาได้ประมาณยี่สิบกิโลเราก็จะถึงหมู่บ้านใหญ่ๆแล้วในหมู่บ้านนี้ก็มีทั้งโรงเรียนแล้วก็มีทั้งสถานีอนามัยครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูในหมู่บ้านสักระยะหนึ่งครับเราก็จะเจอหมู่บ้านที่ค่อนข้างใหญ่เป็นระดับตำบลเลย ตรงนี้เป็นจุดที่ อยู่กันหนาแน่นที่สุดแล้วครับตอนแรกเข้ามานี่คิดว่าเราจะเจอแต่ป่าแต่พอมาถึงจุดนี้นี่เหมือนกับอยู่อีกเมืองนึงเลยเหมือนข้ามมาอีกเขตนึงเลยครับก็จะมีเสาไฟฟ้าที่ใช้โซลาร์เซลล์ มีร้านค้าอยู่ด้วยครับหลังจากหมู่บ้านนี้ไปก็จะอีกประมาณสิบกิโลครับถึงจะถึงน้ำตกเต่าดำไม่รู้ว่าสภาพเส้นทางหลังจากนี้จะเป็นประมาณไหนอีกทีนะครับหลังจากหลุดจากหมู่บ้านไป ในหมู่บ้านเทเป็นคอนกรีตปกติแล้วครับแต่มันค่อนข้างเสื่อมโทรมแล้วผ่านหมู่บ้านก็ขับช้าๆตามปกติครับ เพราะว่ามีชาวบ้านแล้วก็ลูกเด็กเล็กแดงเดินเต็มถนน
โอ้กลางคืนจะกล้ามาไหมเนี่ยมืดตื้อ อ้าว ย่า อ่าดิลงเลยย่า โอ้ โอ้แต่พอขับสี่มันไม่
ครับพอเลยหมู่บ้านมาสักพักใหญ่ๆครับประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะเจอป้ายทางแยกระหว่างน้ำตกเต่าดำและสถานีพัฒนาเกษตรที่สูงครับ ความรู้สึกส่วนตัวนะครับช่วงยี่สิบกิโลแรกเนี่ยเหมือนรถเก๋งก็จะจะพอมาได้นะครับแต่สิบกิโลสุดท้ายเนี่ยเป็นไปไม่ได้ครับทั้งชันแล้วก็มีหลุมลึกอะไรต่างๆนานาครับตรงนี้ก็เป็นจุดกางเต็นท์ที่น่าจะเปิดเฉพาะหน้าหนาวครับหน้าฝนน่าจะสู้หญ้าไม่ไหวก็เลยปล่อยหญ้ารกตามปกติครับตอนนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวมาใช้บริการ ส่วนใหญ่ถ้ามาถึงนี่ก็จะเข้าไปอยู่ข้างในน้ำตกเต่าดำกันเลย เนี่ยครับ แล้วก็บางจุดก็จะมีสะพานแคบๆแบบนี้ให้ข้ามครับ ประมาณ สองสาม สะพานครับ เจอแบบนี้จะแคบๆ ต้องเล็งหน่อยถ้าเรามองไม่เห็นระยะล้อ ให้เพื่อนลงไปเล็งให้ก็ได้ครับ
ล้อซ้ายเหลือเยอะไหม
พอสุดแนวไล่ป่าข้าวโพดตรงนี้แล้วครับ เข้าป่าทึบไปสักประมาณหนึ่งกิโลก็จะถึงน้ำตกเต่าดำแล้ว ทางข้างในก็จะเป็นทางปูนแบบเทแบบสองร่องแบบนี้ครับ ลักษณะคือจะมีความลื่นอย่างมากครับ ต้องระวังเพราะตอนนี้ยังพอมีดอกใช้งานอยู่ ไม่รู้ว่าขากลับถ้าไม่มีดอกจะลื่นไหม ร่องปูนเนี่ยเห็นว่าตื้นๆนะครับ มีป่าหญ้าคุมเนี่ย แต่ขอบร่องคือลึกมากนะครับ ถ้าลงไปเนี่ย
ใช่
มันจะเปลืองยางเปลืองแม็กนิดนึง
เรียนไม่พ้นใช่ไหม
เนี่ยมันมีไม้กระดกแล้วอ่ะ
เอาเลย เจ้าหน้าที่
โอ้นี่
เอาไปเจ้าหน้าที่ล้างครับ นี่มึงต้องถ่ายออกไปถ่ายนี่
ถ่ายอะไร
Welcome to Tao Dam ตรงนี้
มีเหรอ
นี่ ครับ
มีมาไหมไม่มีครับ
โอเครถยนต์มอเตอร์ไซค์ใช่ป่ะโอเค โอเคให้เขาขึ้นก่อน
ก่อนลงไปลานน้ำตกเต่าดำนะครับ ก็จะมีจุดมุมอับ
มาเรื่อยๆแหละ
โค้งหักศอกหน่อยนึงครับ แล้วก็มันจะลื่นแล้วคนที่สวนมาครับ เขาจะต้องเทคตัวขึ้นมา จะต้องบีบแตรให้สัญญาณกันหน่อยเวลาเข้าออก
ฝนตกแรง
มาเล่นน้ำหมา
อ๋อเล่นน้ำเขาต้องเปลี่ยนชุดดิ
นี่ไงเนี่ยผมก็ชอบไอ้ตรงนั้น
อ๋อ
ไปเลยหกพัน
หกครับ
อย่าล้มโชว์กูนะ
ไอ้เหี้ยเปลี่ยนช่องไม่ได้
เอออีหนูหนูไม่ไปแล้วสายนั่นน่ะ เรียบร้อย สรุปไอ้คนที่น้ำหนักลงคือผู้หญิง ขึ้นขึ้นลง มึงถามว่ามาได้ยังไงวะมึงดูกางเกงผู้หญิงนี้
เอาละ
เดินเอา
โอ้ถึงนี่เลยอ่ะ
เหมือนผู้หญิงเดินเอาปะ
เออ
แล้วเดินจุ่มลงไปแล้วอะ
หรือมันผ่านไปหกคันแล้วเราไม่เห็นวะไอ้เหี้ยลื่นนะเนี่ย
ผู้หญิง ผู้หญิงผอมมากเลยอะ
ใช่
ผอมสีเหี้ยด้วยนะ เราไม่ขอสู้ มา
คงหมดแล้วมั้ง
หมดแล้วหมดแล้ว
ถ้าไม่หมดมันคงบอกแล้ว
ถ้าบอกไอ้คนบอกรวมคนบอกก็คง
ใช่น่าจะ รอยางไปแล้ว
เนี่ยครับสำหรับ Raptor มันก็จะกว้างกว่าชาวบ้านนะครับ เวลาใช้วงเลี้ยว ก็ต้องระวังตรงขอบปูนไหลทางนะครับ ถ้าตกไปเนี่ย อขอบแม็กแล้วก็หัวโช้คมันจะกระแทกปูนครับ ต้องระวัง ตีกว้างมากล้อมันก็จะตกฝั่งซ้ายครับ ตีแคบไปล้อมันจะตกฝั่งขวาอยู่ดี แล้วสภาพมอไซค์แต่ละคันนะครับ ไม่ใช่แค่ตัวรถนะครับ ทั้งคนซ้อนคนขับเนี่ยสภาพเหมือนอาบน้ำโคลนมาเลย มีเอี่ยมแค่ไม่กี่คันนะครับ ไม่ว่าจะรถสภาพไหน ไม่ว่าจะรถสายพานหรือรถเกียร์ ไม่ว่าจะเวฟปีศาจครับ อันนี้ต้องมาแล้วพร้อมลื่นแต่งตัวใส่ชุดนะครับ พร้อมลื่นพร้อมกลิ้งล้มตลอดทางครับ เพราะว่าดูสภาพมอไซค์เข้ามาแต่ละคันแล้วไม่มีเนื้อตัวสะอาดเลย เพราะช่วงนี้เป็นหน้าฝนครับ มันลื่น ยิ่งตามป่าข้าวโพดที่เป็นดินแข็งๆเนี่ยมันลื่นมาก ตอนนี้เราก็มาถึง ลานกลางเต็นท์ของน้ำตกเต่าดำนะครับ ตรงนี้
แล้วเขายึดอันนี้กันเหรอ
ชาวแก๊งก็เข้ามาล่วงหน้าประมาณสองชั่วโมงแล้วครับ กางเต็นท์กันอยู่ทางขวานี้ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูรอบๆ แล้วก็ดูว่ามีสาธารณูปโภคอะไรบ้างครับ ห้องนงห้องน้ำ อ่า น้ำที่มีให้ใช้เป็นยังไงบ้าง มีร้านค้าหรือไม่ อะไรประมาณนี้ครับ
เขาอยู่ตรงโคกนู้นนะ
รถใครวะสิ
เขาเต็นท์หลังคาห้าคันเลยมีเรากางเต็นท์กัน
ท่าไหนดีเอาท่าไหนดี
เนี่ยจอดไว้นี่ก่อนก็ได้จอดคันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวถอยหลัง
อันนี้ปิดทางออกเขาอ่ะ เอา
ตรงนี้ก็เป็นเต็นท์กลุ่มพี่บอยพี่หม่องครับที่มาด้วยกันตามหลังมาประมาณหนึ่งชั่วโมง
โอ้โห ไม่มีที่จะเรียงรถอะเนี่ย
ทางผมไม่มีเต็นท์หลังคานะครับ ก็กางเต็นท์พื้นกับเพื่อนอยู่สองเต็นท์ด้านบน หาที่ที่มันไม่ค่อยเฉอะแฉะ ข้างในนี้มีร้านข้าวนะครับ เป็นอาหารง่ายๆผัดกะเพราส้มตำแล้วก็ของพื้นฐานพวกน้ำพวกเครื่องดื่มครับ ขนมเล็กๆน้อยๆพอมีขายอยู่แผนของผมจะนอนที่นี่สองคืนเลยนะครับ พร้อมกับทีมพี่หม่องแล้วก็พี่บอย ส่วนชาวแก๊งอื่นๆจะนอนแค่คืนเดียวแล้วก็กลับภายในวันพรุ่งนี้ ไปเที่ยวจุดอื่นต่อแถวๆกำแพงเพชรนครสวรรค์ครับ แล้วก็ล่องลงกรุงเทพ วันแรกก็เลยปล่อยให้ชาวแก๊งเดินลงไปชมน้ำตกเต่าดำด้านล่างก่อนครับ ส่วนภาพที่เห็นคือเป็นวันที่สองแล้วตอนเช้าแล้ว ทางพี่หม่องเนี่ยนำทางเดินไปที่ต้นน้ำตกครับประมาณสองร้อยเมตร อันนี้คือชาวแก๊งก็คือเดินไปก่อนกลับนะครับ เดี๋ยวสายๆจะเตรียมตัวกลับกันแล้ว ส่วนผมก็ไปเพื่อกลับมานอน ต่ออีกคืนนึง
เก็บภาพไง
ระยะทางตรงทางเนี่ยครับประมาณสองร้อยเมตร เป็นทางไม่ค่อยชันเรียบๆเป็นทางดินไปเรื่อยๆครับ ค่อยๆไต่ไป จะเป็นต้นน้ำตกอยู่ด้านบน และแผนของผมก็จะลงไปน้ำตกเต่าดำณวันนี้แหละครับ วันที่สองนี่แหละ ชาวแก๊งอื่นคือไปกันเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ แล้วก็ได้ข่าวว่าทางลงชันมากประมาณสามร้อยเมตร แต่มันมีความชันเยอะมาก แล้วก็เหนื่อยครับ ต้องใช้พลังงานเยอะแน่นอน เมื่อวานพักผ่อนน้อยผมก็เลยยังไม่ได้ไป เดี๋ยววันนี้พอกลับมาจากต้นน้ำตกแล้วพักผ่อนแล้ว เดี๋ยวบ่ายๆพอได้เวลาก็เดินลงไปดูครับ ว่า ทางลงน้ำตกเต่าดำจะยากลำบากขนาดไหนชันขนาดไหนตามที่เขาบอกเล่าหรือเปล่าครับ อันนี้เป็นบรรยากาศของต้นน้ำตกนะครับ ที่จะเป็นต้นน้ำในการตกลงไปข้างล่างของน้ำตกเต่าดำแล้วก็มีป้ายห้ามลงเล่นนะครับ น่าจะไม่ได้รับอนุญาตให้ลงเล่น เพราะว่าค่อนข้างอันตราย ตามพื้นหินเนี่ยมันจะลื่นมากครับ
เดี๋ยวเขาเดินมาอีกสามรอบ
แกงนั้นเข้ามาเน้นกิน ยังผัดกะเพราไม่หยุดเลย
มาดูต้นน้ำให้หายข้องใจกันนิดนึงแล้วก็เตรียมตัวกลับกันแล้วครับ เพราะว่าเดี๋ยวชาวแก๊งจะต้องไปเที่ยวที่อื่นต่อแล้วก็ล่องลงกรุงเทพ
เออ เรื่องเหมือนกันครับ
อ่าครับ เดี๋ยวได้เวลาออกไปส่งเพื่อนที่ป่าข้าวโพดครับ ออกไปประมาณหนึ่งกิโล แล้วก็แวะถ่ายรูปตรงวิวสวยๆกันแป๊บนึงก่อน เดี๋ยวผมจะกลับเข้ามานอนเหมือนเดิมครับ
เมตรก็
น่ะถึงแยกนั้นเปล่าพี่
โอ้ยโอ้ย คนขับอ่ะ
ตกล่องได้ไงวะ ปึ๊บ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 
เอาคอนเทนต์เหรอ
โอ้โห เดี๋ยวนะ ค่อยๆฝานขึ้น
เอาวอมาดิ จะฟ้อง
ขึ้นได้ขึ้นได้อยาก
โอ้โห
นี่คอนเทนต์ว่ะ
โอ้โห
เออ เนี่ยพี่รู้ยังทำไมรถเปื้อนของคนอื่นเขาอะ
เออ ป่าหญ้าแม่งหลอกว่าลึกตึง
อะไรก็ไม่รู้ดูคนอื่นเขาไปกันชิว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมฝานขึ้นตรงนี้ก่อน หาหาช่องขึ้นก่อน โอเค อ้าว เราขึ้นได้แล้ว ขึ้นทางปกติได้แล้ว โอ้โห
ๆลงไปได้ไง
หัวโชกกูแตกไปแล้วมั้งน่ะ
แดกไม่โดนไม่โดนไม่ดัง ไปหุบกระหังดังกว่านี้อ่ะ โอ้ยยังสงสารเลยไปหุบคนไปหุบกระหัง เอียดเอียดเข้ามาในเนื้อ
เรียบร้อยครับเมื่อกี้ออกมาจากลานกลางเต็นท์นิดนึง ครับนำตากล้องออกไปถ่ายรูป ก็ตกล่องปูนไปครับ เสียงปีกนกแล้วก็หัวโชกกระแทก พื้นปูนดังตั้มเลยครับ แล้วก็ต้องค่อยๆฝานขึ้นกว่าจะหาจุดที่มันปีนขึ้นได้ เพราะว่าเวลาล้อมันตกทุกล้อเนี่ยแล้ว แล้วเวลาปาดมุมของปูนนะครับ พร้อมกันทุกล้อถ้าล้อมันตกไปแล้วครับมันมันจะไม่มีแรงส่งขึ้น แล้วก็มันลื่นด้วยเพราะฝนตกเฉอะแฉะ วันที่สองเป็นวันที่ฝนตกเยอะครับ แล้วก็รถผมเนี่ยมันเป็นดอกยาง เอ ที อ่าพอโคลนมันพอกมันสะสมไว้แล้วนะครับ มันก็เหมือนไม่มีดอกครับ ตอนนี้ล้อมันก็จะเป็นเกลี้ยงๆลื่นๆไปตามปกติ นะครับ พอสุดป่าข้าวโพดออกมาประมาณกิโลเดียวครับหน่อยเดียว ก็จะเป็นมุมโค้งมุมอะไรให้พอหาที่ถ่ายรูปจอดเรียงถ่ายรูปได้
แล้วผมโพสต์พันทิป
ก็จะมีฝากถ่ายรูปกันนิดนึงนะครับ ไม่ต้องตกใจ ก็แจ้งชื่อเสียงเรียง
ลบเขาไล่แล้ว
บอกลงไปจัดเลย
นามผ่าน Facebook กันไปครับ
ไม่ไปบอกคุณได้บอกของเราด้วยไง
มึงมึงมึงยา เขาลงอะไรไว้ป่ะ นี่นี่เขาลงหลบรถไง
มี มีรถเรา พี่มองแล้วพี่มองบอกมาแล้วพี่มองมาแล้ว อะไร อะไร
พี่หม่องนะพี่หม่องสลาวุธ
พี่มองสลาวุธเฟซหรือไลน์คะ
ศูนย์แปด เล็งนานๆให้เอ็มมันเปียก
เหี้ยเป็นวัวกระปะละ
พอได้ภาพสวยๆแล้วก็กลับกันดีกว่าครับ แยกย้าย ส่วนผมกลับเข้าไปนอนต่ออีกคืนนะครับ เดี๋ยวบ่ายๆถ้าฝนหยุดอากาศดีๆ เดี๋ยวผมลงไปน้ำตกเต่าดำต่อ ไปสู้ต่ออีก สามร้อย เมตรครับ ได้ข่าวว่าทางชันมาก เดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไง
นี่นะครับดูความชันของทางขึ้น ตอนนี้มาได้มาประมาณครึ่งทางแล้ว อีกประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรถึงน้ำตกด้านล่างของน้ำตกเต่าดำ ระยะทางทั้งหมด สามร้อยเมตร
ในที่สุดก็ถึงแล้วครับ
หลังจากชื่นชมน้ำตกกันเสร็จแล้วก็เตรียมเดินขึ้นครับวันนี้ มาดูว่าความยากลำบากจะหนักหนาสากันกว่าขาลงขนาดไหน ขาลงคล้ายๆมัน เข่ามันสะท้านนะครับ ตอนลงมาถึงนี่ขาสั่นพับๆเลย ขนาดเดินไปพักไปตลอดทางครับ เหมือนเราต้อง หย่อนขาลงบันไดแล้วมันชันตลอดเวลาอย่างเงี้ย มันทำให้เข่าสะท้าน ตอนขึ้นมาดูว่ามันจะเหนื่อยยังไง มันน่าจะเหนื่อยในการใช้แรงมากกว่า เพราะว่ามันชัน ต้องค่อยๆเดินไปพักไปครับ
ข้ามไปเถอะเดี๋ยววันหลังมาใหม่
วันหลัง ไม่มีใครโดนพี่หลอกมาแล้ว
<coughs> ต้องสโตกช้าๆว้า
สัมภาษณ์ค่ะ
ไม่ได้ป่วยครับจะตาย สองร้อยเมตรอะ เหลืออีกร้อยเมตรดูดูดูความชันดูความชัน
อาการมันเป็นยังไงคะ
ธรรมดา เดี๋ยวว่าจะวิ่งขึ้นลงอีกสักสองรอบ
เขาโดนอะไร
นะครับ ระหว่างทางก็จะมีร่องรอยหินที่มันเคยร่วงเคยพังลงมาขวางทางครับ อยู่ประมาณ สองสาม จุด ในระหว่างที่ทางอุทยานเขาปิดอะครับ ก็น่าจะมีการเคลียร์หินพวกนี้ออกเพราะยังมีความอันตรายอยู่ มันอาจจะพังจะไหลลงไปบันไดตอนไหนก็ได้ครับ
ไม่เหนื่อยเลยเหรอคะ
ไม่ ไม่ต้อง
อันนี้แกล้งเดินขึ้นใช่ไหมที่จริงไม่ได้ลงไป
โอ้โหก้าวสุดท้ายยังเหนื่อย
ก้าวแรกไม่เป็นไร
อย่าชวนคุย
อ๋อแล้วพี่พี่รู้สึกยังเวลามีคนกำลังจะลงแล้วถาม
โอ้ตรงนี้ก็เนินชันอีกลื่นอีก
ครับ เดี๋ยวก็จะให้ดูบรรยากาศบริเวณจุดกลางเต็นท์รอบๆนี้ครับ พื้นที่ส่วนใหญ่ต้องบอกนิดนึงว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นที่ที่ค่อนข้างเอียงครับ ที่มันจะไม่ค่อยเรียบ เวลากางเวลาจอดรถอะไรเนี่ยครับ ยิ่งเป็นรถเต็นท์นอนนะครับ มันก็จะไม่ค่อยเสมอเท่าไหร่ มันจะหาที่ยาก แต่ทางอุทยานนะครับ เวลารับคนเข้ามาเขาก็จะจำกัดอยู่ระดับหนึ่งอยู่แล้ว เขาจะประเมินว่าเข้ามากี่คันแล้วเข้ามากี่เต็นท์แล้วครับ ไม่ปล่อยให้แออัดจนเกินไปครับ ห้องน้ำจะอยู่ทางขวามือครับ ห้องน้ำดีแยกหญิงชาย มีน้ำให้อาบตลอดครับ แล้วก็มีร้านค้าที่ขายข้าวขายของเล็กๆน้อยๆครับ อย่าง อย่างที่แจ้งไปตอนต้น สังเกตดูลานแถวนี้ก็ยังโล่งๆอยู่ครับ ตอนเดินนะครับ พื้นที่ส่วนใหญ่มันเอียงครับ มันก็เลยไม่ค่อยมีคนได้ใช้ เดี๋ยวพอช่วงเย็นๆอ่ะ คนจะเริ่มเข้ามาเยอะแล้วครับ เพราะวันนี้เป็นวันที่สองด้วยบางส่วนก็น่าจะกลับไปแล้ว เมื่อวานนะครับ แน่นเลย เมื่อวานก็คือ อ่า คืนวันเสาร์ครับ วันที่สองฝนก็ค่อนข้างตกทั้งวันครับ พรำๆเม็ดไม่ใหญ่มาก แต่ก็เรื่อยๆครับ มามาหยุดๆ ลามจนไปถึงตอนกลางคืนนะครับ แต่ก็ดีนอนเพลินหูดีครับ ฝนตกทั้งคืน อากาศเย็นสบายครับ คืนที่สองนี่คือ จะถือว่าเป็นคืนที่หนาวเลย เพราะว่าฝนมันพรำตลอด เรียบร้อยครับ วันนี้เป็นวันที่สามแล้ว เช้ามาเราก็เก็บข้าวเก็บของเตรียมกลับครับ อาหารเช้าก็ไม่ต้องทำใช้ ต้มกาแฟเอาง่ายๆ แล้วก็ไปกินผัดกะเพราที่ร้านครับ เมื่อคืนก็นอนหลับสบายมาก เพราะว่าฝนพรำอากาศเย็นสบายทั้งคืนครับ ออกมาจากร้านได้นิดนึงก็พอจับอาการรถได้เลยครับว่ามันมีอาการลื่นที่ล้อทั้งสี่ข้างเลยครับ แล้วตรงนี้มันก็ต้องเทคตัวขึ้นด้วย เพราะว่ามันเป็นเนินชันๆ และเห็นเป็นปูนนี่จริงๆลื่นนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ล่วงข้างทางไปแล้วครับ
ตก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  ตกแล้วมั้งน่ะ นั่นไง
โอ้โห ลื่นตก โอ้โห เรียบร้อยเดี๋ยวนะ
ถอยดีกว่า มึงเปิดกระจกบอกข้างหลังเลย
วอบอกก็ไม่ได้ด้วย
ไม่ได้อย่าดิ้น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 
เขาเห็นแล้วเขาเห็นแล้ว เดี๋ยวกูลงไปเล็งก่อน
เรียบร้อยครับ เปิดวินดีกว่า ดิ้นไปทั้งยางทั้งปีกนกทั้งหัวโชคครับ ต้องไปขูดกับปูนตลอด เดี๋ยวจะอันตรายครับ สังเกตดูที่ยางนะครับ ตอนนี้ไม่มีดอกไปแล้ว เพราะว่าเมื่อวานไปลงป่าขี้ไถมาด้วย ขี้โคลนมันก็เลยพอกติดมาตั้งแต่ตอนออกไปถ่ายรูปครับ พอกลับเข้ามามันก็ยังไม่หลุด เพราะเราใช้ความเร็วไม่ได้ มันก็เลยพอกติดอยู่ทั้งคืนครับ เช้ามาเวลาเหยียบปูนมันก็จะลื่น แล้วก็ร่วง ล้อหลังเป็นตัวร่วงก่อนครับ ตอนอันดับแรก แล้วมันก็ลัง ท้ายลงไป ให้ร่วงทั้งสองล้อ
เดี๋ยวได้ดึงข้าวนั้นดึงข้าวนั้นพี่ ตอนนี้จะไม่ขึ้นเลย
เออ ลื่นมากเลยอ่ะ ไม่ได้ โอ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ละ มาเลยมาเลย
ดูซ้ายให้อ่ะ
เอาที่หญิงหลบดิมันมันขึ้นมาได้ ไป ตรงนี้มันมีตรงนี้ตรงนี้ ไปอีกมาอีก มันมีที่หลบให้
จอดรอก่อน
อืม
มันมีที่หลบตรงนี้ เผื่อเผื่อเผื่อเขาจะหลบรถกันได้ไง อ่าอ่าโอเค
เรียบร้อยครับ ขึ้นขอบปูนได้แล้วครับ หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ทางไปได้เรื่อยๆ ก็ระวังความลื่นหน่อยนึง อ่า อาศัยว่าค่อยๆไปครับ ค่อยๆหยอด ค่อยๆเล็งทางไป ก็ใช้เวลาตอนเข้าครับ ก็ใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมงครึ่ง ตอนออกก็รวมแล้วใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมงเหมือนกันครับ ระยะทางประมาณ สามสิบ กิโล มีทางดำให้ประมาณแค่ ห้าถึงหก กิโลครับ ที่เหลือเป็น ทางดินหมดเลย แล้วก็มีปูนลักษณะที่เทเป็นสองเลนแบบนี้ครับ ให้เกือบตลอดทางครับ แต่ปัญหาคือมันตกร่องกลางก็ไม่ได้ตกร่องขอบก็ไม่ได้ครับ มันมีความชันหมดเลย มอไซค์ก็อันตรายครับ ต้องค่อยๆมา เห็นที่เข้ามาแต่ละคันจากที่เล่าไปตอนต้นนะครับ ก็คือสภาพโคลนอาบเต็มตัวหมดเกือบทุกคนครับ แล้วก็ทางชันบางจุดเนี่ย ใครที่ขนสัมภาระตรงท้ายๆเยอะๆครับ หน้ามันก็จะลอยครับเวลาออกตัว เพราะบางจุดมันชันมาก ก็มีน้องมอไซค์ฝากสัมภาระมากล่องนึงเหมือนครับ เป็นกล่องแดงกล่องใหญ่ๆ เอ่อ ซึ่งค่อนข้างจะมีน้ำหนักพอสมควรครับ ถือว่าเขาบอกเอาเข้ามาแล้ว ตอนเอาวางไว้ท้ายมอไซค์ครับ แล้วเวลาเขาออกตัวแฟนเขานั่งด้วยเนี่ย ล้อหน้ามันลอยครับ มันทำให้ทรงตัวไม่ได้ เดี๋ยวผมฝากติดท้ายรถมา เดี๋ยวผมก็ไปวางไว้ที่ด่านตรงที่ลงทะเบียนครับ ตรงแรกสุด
อะไรนี่หางานทำแล้วนะ
หาคอนเทนต์
ครับ เดี๋ยวขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม มีอะไรต้องการแนะนำติชมสามารถคอมเมนต์แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพื่ออติดตามคลิปใหม่ๆที่แปลกๆที่ เพื่อนๆอาจจะยัง ไม่เคยได้ไปหรือว่าต้องการข้อมูลในการท่องเที่ยวครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็น่าจะมีเที่ยวเรื่อยๆเป็นทุกๆเดือนครับ เพราะว่าเหมือนเริ่มเปิดฤดูกาลแล้ว โอเคครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ